สบายดีพี่น้องเพื่อนๆทางเพจ Facebook และก็ช่อง YouTube ครอบครัวบ่าวเอ็ม Channel วันนี้พาพี่พาน้องมากินสัตว์ป่าพี่น้องสัตว์ป่าสัตว์ป่า กระหอก เสียลาบกระหอกพี่น้อง เป็นจะได้ไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง สิแซ่บปานใด สามตัวพี่น้องสามตัวป๊าดโถ่ๆๆๆ สามตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยสามตัวบักใหญ่พุ่นนะ ถอนขนมาเรียบร้อยถอนขนมาเรียบร้อย สำแหละเอาเครื่องในออกก่อน สำแหละก่อนพี่น้องเอ้ย แหละได้มาปิ้ง ส่ำ อ่าสุกพอประมาณ อ่าปิ้งสุกพอประมาณแล้ว เราจะได้มาฟักมาฟัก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  จะได้ก้อย บัดนี้ หอมบัวพี่น้อง ป่นหมักถั่วนำหน่อยหนึ่ง วัตถุดิบ น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกอ้อแล้วเรียบร้อย พริกป่น ข้าวคั่วแป้งนัวใส่ตามใจเป็น จวดๆนำกันพี่น้องจวดๆนำกันผักกับผักแกล้มพี่น้องเอ้ยโอ้ย หลายๆ แซ่บนำกันพี่น้อง บ่ทันได้ปรุง กำลังสิปรุงพี่น้อง ฝีมือเฮ็ดทำอิฐพี่น้องเอ้ยบ่ทันเคยเฮ็ดจักเทื่อ ลาบกระฮอกลาบกระฮอก ฟักแล้วแล้ว